กระจกเยอะบ้านก็ร้อน แอร์ก็ทำงานหนัก ค่าไฟพุ่งอีก <laughs> แต่ไม่ใช่บ้านผมครับ เห็นกระจกบ้านผมเยอะขนาดนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องร้อนมากๆแน่ๆ แต่บ้านผมไม่ร้อนครับ เพราะผมเปิดแอร์ แต่แอร์บ้านผมทำงานเบาลงมากนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์มภายนอก RAYCOOL ฟิล์มที่จะช่วยบล็อกความร้อนก่อนที่จะเข้ามาถึงเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Radiative Cooling นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะมีเฉพาะในฟิล์มภายนอก RAYCOOL เท่านั้นนะครับ มันจะช่วยสะท้อนรังสีความร้อนให้กลับออกไปนอกโลก มันเก็บไว้แถวนี้เลย และนอกจากนั้นนะครับเขายังสามารถที่จะคลายความร้อนในตัวเองออกมาได้ด้วย แค่เดินไปสัมผัสภายนอกกระจกเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนมากๆแต่ว่าข้างในนะครับมันเย็นกว่าจริงๆครับ จับกระจกด้านในก็คืออุณหภูมิแตกต่างแน่นอนพอเราบล็อกความร้อนไม่ให้เข้ามาในบ้านนะครับ อากาศภายในบ้านก็จะเย็นลงนะครับ แอร์ก็ทำงานน้อยลงด้วย และค่าไฟก็จะเบาลงไปอีกเยอะเลยครับ ผมเลือกนี่เลยครับผมฟิล์มภายนอก RAYCOOL และสำหรับใครที่สนใจฟิล์มภายนอก RAYCOOL นะครับและติดตั้งโดยช่างมืออาชีพจาก Q-CHANG แบบบ้านผมสามารถที่จะจองผ่านแอป Q-CHANG ได้ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่จองไปแล้วช่างก็จะนัดเข้ามาสำรวจ แล้วก็นัดเข้ามาติดตั้ง